กราบคณะกรรมการทุกท่าน ผู้เชี่ยวชาญการจัดการศึกษา ประสบการณ์ขาลำช่วยนำพา สร้างความก้าวหน้า ให้เด็กไทยขอต้อนรับพ่อพิกุลเนทรงคุณวนา นะคึกเด็กนะคึกนะคึกเด็กนะคึกนะคึกนะคึกคึกคึกนะคึก ขอต้อนรับพ่อพิกุล ทรงคุณวุฒิเยี่ยมยุทธศิลปะศาสนา น่าเลื่อมใส ท่านด็อกเตอร์ทิติพรปราดเปรื่องเรื่องวิจัยประเมินผลยกให้ ในฝีมือด็อกเตอร์วิโรจน์ประธานเครือข่ายงานนะคึกเด็กนะคึกนะคึกเด็กนะคึกนะคึกนะคึกคึกคึกนะคึก ด็อกเตอร์วิโรจน์ประธานเครือข่ายอธิบายการศึกษา น่าเชื่อถือ ประสิทธิภาพการจนาภิเษกที่ร่ำลือท่านคือเอกอุไน สุพรรณบุรี คุณรัตตาบริหารงานบุคคล ผู้แยบยลเรื่องครู เพิ่มศักดิ์ศรี วิทยาฐานะ บอกวิธี เป็นอัญมณีงดงามแห่งสพม. คุณชาติรคุณธนวันพรศึกษานิเทศผู้ประสานเจตจำนงสมส ประกันคุณภาพปราบลื่นไม่รังหลอเป็นที่ปรึกษาก้าวต่อเสมอมาท่านพ่อ ชวลิตนะ นะคึกเด็กนะคึก นะคึกเด็กนะคึกนะคึกนะคึกคึกคึกนะคึก ท่านพ่อ ชวลิตนะ ยเป็นกัลยาณมิตรอยากจะหา ผู้บริหารเขตพื้นที่มัธยม นักพัฒนา แบบอย่างคนคุณค่า กระทรวงศึกษาไทยขอบพระคุณเพชรเม็ดงามทุกท่าน หลวงพ่อวัดอ่านคุ้มครองให้ผ่องใส วันสุขคิดประดิษฐ์คำจากดวงใจ สุขสดใสหันษา มีโชคดี16งวดนี้พบ ประสบผล เสกุศลสรรสร้างดวงเศรษฐี ให้รวยลาภรวยยศหมดราคี ถูกลอตเตอรี่30 ล้านเอ่ย เบิกบาน ใจ